วันนี้เสนอตอน อัญชันดอกสวย ปลูกง่าย ประโยชน์เพียบ อัญชัน ดอกไม้สวยงาม สีม่วง รูปทรงคล้ายฝาหอยเชลล์ หากนึกถึงสมุนไพรใกล้ตัวเด็ดง่าย ไม่ต้องซื้อข้างบ้าน ที่ช่วยในการทำให้คิ้วดก ผมดกดำ หากนึกถึงการหุงข้าวให้มีสีสวย การทำขนมให้มีสีสันน่ารับประทาน ดอกไม้ชุบแป้งทอด ลวกจิ้มน้ำพริก และเป็นดอกไม้สดที่รับประทานได้ รวมถึงการทำน้ำดื่ม ดับกระหายชื่นใจน้ำดอกอัญชันค่ะ และอัญชันยังเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เป็นต้นไม้มงคลเสริมโชค ของคนเกิดวันศุกร์ ใช้ทำสีย้อมผ้า อัญชันเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์สรรพคุณดีๆเพียบ การปลูกเลี้ยงดูแลง่ายมาก ดังนั้นถ้าหากบ้านใครยังพอมีพื้นที่เหลือ จะลองปลูกต้นอัญชันไว้ริมรั้วก็น่าสนใจนะคะ ส่วนวิธีปลูกต้นอัญชันนั้นนะคะ แสนจะง่ายนิดเดียวค่ะ คือเด็ดฝักแก่ ก็คือฝักที่เหลืองๆนะคะ เขาจะมีเม็ดอยู่ด้านในนะคะ เด็ดมาสักประมาณ 3-4 ฝักก็ได้ค่ะ แล้วทำการแกะเปลือกออกค่ะ แล้วนำเมล็ดสีดำนะคะ นำมาหว่านลงบนดิน หรือว่าจะเพาะด้วยกระดาษทิชชู่ที่เปียกชื้นก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ทำการปิดฝากล่อง คอยพรมน้ำให้ทุกวัน ไม่กี่วันก็ได้ต้นอ่อนของอัญชันมาแล้วค่ะ โดยการปลูกนะคะ ให้ปลูกตรงที่มีแสงแดดอย่างเหมาะสมนะคะ คือไม่จัดเกินไป ไม่น้อยเกินไป แล้วก็มีไม้ระแนง ให้เถาเลื้อยพาดค่ะ รดน้ำให้พอชุ่มวันละครั้งสองครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกใช้ดินร่วนปนทรายในการปลูกนะคะ พร้อมกับผสมด้วยปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกลงไปด้วยค่ะ เท่านี้ก็จะได้ต้นอัญชันที่เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ออกดอกสวยงามค่ะ โดยปกตินะคะ ดอกอัญชันเขาจะออกดอกประมาณอายุ 4 เดือนค่ะ อัญชันจะออกดอกเยอะแยะเลยนะคะ ก็สามารถเก็บขายได้ เพาะง่ายนะคะ ปลูกง่ายมากๆจริงๆค่ะ งอกเยอะแยะจนปลูกไม่ไหวเลยค่ะ คัดเลือกเอาต้นงามๆสมบูรณ์ที่สุดมาปลูกก็แล้วกันค่ะ จะปลูกลงกระถาง หรือว่าจะนำลงแปลงปลูกเป็นแนวยาว หรือจะปลูกเป็นแนวรั้วก็ได้นะคะ ปลูกสักแปลงสองแปลงก็ดีค่ะ และก็ยังเก็บขายได้ทุกวันด้วยนะคะ เป็นรายได้เสริมแบบสบายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ จากต้นอ่อนที่เพาะไว้ก็นำมาลงดินไม่กี่วันก็กลายเป็นต้นอัญชันสมดั่งใจแล้วค่ะ แล้วก็แตกใบแตกยอดหาที่ยึดเกาะเพื่อเลื้อยแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องหาไม้ระแนงหรือว่ากิ่งไม้หรือไม้ไผ่ก็ได้ค่ะ มาทำหลักหรือว่าร้านนะคะ ให้เขาเลื้อยค่ะ ดอกอัญชันเขามีชื่อภาษาอังกฤษว่า Butterflypea ค่ะ เขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับถั่วนะคะ บางคนอาจจะเรียกเขาว่าเอื้องชันค่ะ คุณพระเกิดเหตุไม่คาดคิดค่ะ วางแดดจัดเกินไป ลืมรดน้ำหลายวันค่ะ สภาพจะลองรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยดูค่ะ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย มีใครรู้บ้างคะว่าต้นอัญชันเนี่ยนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกาใต้นะคะ แต่ว่าเขานำเข้ามาปลูกในเอเชียและก็ประเทศไทย ตอนนี้ปลูกกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็เติบโตได้ดีด้วยอะค่ะ แล้วก็ปลูกกันมานานหลายร้อยปีแล้วด้วยนะคะ ลักษณะของอัญชันนะคะ เขาจะเป็นไม้เลื้อยล้มลุกขนาดเล็กค่ะ ลำต้นยาวประมาณ 3-5 เมตร มีขนนุ่ม เลื้อยได้ไกลถึง 20 ฟุตเลยนะคะ มีเถาจำนวนมากค่ะ โดยเถาจะใช้ปลายยอดพันตามวัตถุที่เกาะได้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเถาอ่อนก็จะมีสีเขียวค่ะ ส่วนเถาแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ มีใบเป็นรูปรีแกมไข่ ปลายใบแหลมฐานใบมน ออกสลับเป็นคู่ตรงกันข้ามตามข้อกิ่งค่ะ ประกอบด้วยใบย่อยประมาณ 5-7 ใบ แล้วก็มีใบย่อยสุดท้ายขึ้นที่ปลายกิ่งนะคะ ดอกจะเป็นดอกเดี่ยวออกบริเวณซอกใบ โดยจะมีทั้งดอกชั้นเดียวแล้วก็ดอกซ้อนนะคะ ลักษณะคล้ายดอกถั่วหรือว่าฝาหอยเชลล์ค่ะ มีด้วยกันหลากหลายสีเลยนะคะ เช่น สีน้ำเงินอมม่วงค่ะ หรือว่าสีม่วงค่ะ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีคราม สีขาว สีชมพู แต่ละดอกจะมีตรงกลางเป็นสีเหลืองนะคะ ออกผลเป็นฝักค่ะ คล้ายกับถั่วฝักยาวค่ะ แต่ก็สั้นแล้วก็แบนกว่านะคะ อัญชันยังมีประโยชน์ที่สำคัญด้วยนะคะ ก็คือต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ดอกใบแล้วก็รากของอัญชัน มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เช่น แก้อาการตาฝ้าฟางค่ะ แก้ผมร่วง แก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย แก้ปวดเมื่อยนะคะ ปวดท้อง ท้องผูก ปัสสาวะขัด อาหารเป็นพิษ คลายเครียด ลดอาการนอนไม่หลับ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่รับชมช่อง sarathai แล้วก็ใครเข้ามาใหม่ๆ โปรดกดติดตามให้กับ sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ